สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับผม เราอยู่ในเกมช็อกโกแลตนะครับ อ่ะจากเกมเมื่อกี้นะเพื่อนๆนะ ขาดทุนมา สามพัน นะครับ เหลือ สองพัน นะ เราจะมาจัดเกมนี้ต่อนะครับ อันนี้เกมใหม่เข้ามาใหม่นะเพื่อนนะ ช็อกโกแลตนะครับ เล่นบ่อยนะ แต่เอาทุนมาน้อยวันนี้จะเป็นยังไง ขอเล่น bet ต่ำๆก่อนแล้วกันครับ bet หกไป หมายแรก สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ลุย จะมีลายจงลายจ่ายไหม มาดูกันนะครับ โอเค แต่คูณน้อยไปอ่ะ อยากคูณสักหมื่นหนึ่งเลย หนึ่งร้อยเบาๆมาก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่คูณสิบสองนะ คูณสิบสองแล้วก็หายเลย โอเค คูณยี่สิบห้ามา คูณเยอะละ เยอะแล้ว เยอะแล้ว อีกนิดนึง ควายมา สวย โอเค โอเค น่าจะมีกำไรครับไม้นี้ เฮ้ย อย่าดิ โอเค หกร้อยเจ็ดสิบครับผม กำไรมาแล้ว มีอีกสักดอกไหมลูก อย่าบอกนะว่าหมดแล้ว เรียบร้อย โอเค กำไรอยู่สามร้อยเพื่อน ไม่สุดนะ มันจ่ายไม่สุดนะ มันยังกักลอยอยู่ กัก เอาลุ้น scatter อีกตัวเดียวครับ scatter นะ scatter นะ scatter เรียบร้อยครับ เข้าฟรีครับ โอ้ ของจริงครับ ของจริง มา ดูของฟรีนะว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ของฟรีจะมีดีไหม จะกอบกู้เราขึ้นมาได้ไหม โอ้ เปิดแรกก็สวยแล้วครับ คูณยี่สิบมาแล้ว โอเค เก็บคูณต้องเก็บคูณไว้ก่อนนะ มีอีกป่ะเพื่อน ตัวคูณมาก่อนมา โอ้โห คูณไม่ได้ เสียดาย จ่ายหน่อยมา จ่ายหน่อยเร็ว โอ้โห หายเลย เรียบร้อยปะเนี่ย ที่บอกว่าได้ร้อยเดียวนะ จบเลยนะ ได้ร้อยเดียว อืม น่าจะใช่ เอา ต้องมาแล้วป่ะเพื่อน ไม่มาว่ะ เอาได้ลุ้นว่ะ เอาดีๆ เอาดีๆ ปึ๊บ จึ๊บ ชึบ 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 เรียบร้อยครับ ไม่ลง ไม่ลงจริงๆ อุ้ย คูณแปดสิบมา โอเค มีกำไรว่ะ เฮ้ย ของจริงว่ะ โอ้ คูณหนึ่งร้อยครับ เจ็ดร้อยยี่สิบนะ โอ้ คูณร้อยแล้วเพื่อนๆ โอเค กำไรล้วนๆนะครับผมไม่มี ไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ตังค์ ขอยัดขึ้นเป็นสิบ bet เก้าแล้วกันนะ bet สิบมันไม่ค่อยจ่ายนะ คนเล่นเยอะ ต้องเอา bet แปลกๆ มา ไม้นี้ ถ้ามีกำไรก็ขออนุญาตนะเพื่อนนะ ซื้อเท่าไหร่วะเมื่อกี้ หกร้อยเจ็ดหรอ อุ้ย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  อุ้ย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 ยังไง คูณน้อยจัดเลย คูณมาน้อยอ่ะ ตอนนี้มีแววนะ คูณมาน้อย มีแววเจ๊งเลย นั่นไง นั่นไง ไม่มีพลาดจริงๆ เซนส์ผม เซนส์ผมแรงจริง โอเค มาเลยคูณสี่อยู่นี่เลยไหม ไม่ต้องไปคูณยี่คูณสี่สิบแปดสิบไม่ต้องหรอก โอเค อีกสักหนึ่งดอกมา โห เฮ้ย ไม่ได้คูณยี่สิบ เรียบร้อย โอเค คูณยี่สิบมา แต่ตัวถูกจัดเลย ถูกจัดเลย ได้ปะ combo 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 ยังขาดทุนอยู่นะ เรียบร้อย ไหนสิ ลอง bet ยี่ดูดิ อ่ะ เขาเคาะ เคาะไปสองครั้งมา เคาะสองครั้ง มา หนึ่งพันห้านะ จะมีกำไรปะเนี่ย จะกำอะไรออกไปนะครับ มาดู โอ้โห ขึ้น bet ปุ๊บ ขึ้น bet ปุ๊บ มันดูดปั๊บ เอาดีๆ เอาจริงๆดิ เอาจริงๆหน่อย โอ้โห โอ้ อย่าบอกนะ โอ้โห ได้สี่สิบแปดบาทครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ลุยใหม่ ให้มันหมดสิ มันจะกล้าหมดไหม มาเฮ้อะเพื่อนมาเฮ้อะ เออ คุณยี่ห้ามาอย่างงี้สิวะ มาอีกไหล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  โอเค สองร้อยห้าสิบมาก่อนนะครับ เก็บคูณไปเรื่อยนะ หวังว่ามันจะยังจ่ายอยู่ อื้อ ผ่านไป สามสี่ หมุนแล้วก็ยังเงียบ อย่าบอกนะพี่นะ มึงอย่าบอกนะพี่นะ ไอ้เหี้ย มันไม่ยอมจ่ายครับ โอเค ช็อกโกแลต โดนเล่นละ มาอีกไม้หนึ่ง สุดท้าย อ่ะ scatter สี่ตัวมา ขอดูหน่อยสิ เออ คูณยี่สิบมาก่อนแล้ว scatter ลงมาจะลงก็ลง ไม่ต้อง act ได้ปะ ไม่ต้องลีลาได้ปะ เออ วายมาอยู่ครับ คูณลูกคูณ มา สี่ร้อยแปดสิบ ก่อนเลย ไหลต่อเนื่องได้เปล่าเพื่อน ยังหมุนหายหมุนหายเนี่ย โอเค มีคูณ ก็ยังดีครับ ก็ยังดี ร้อยแปดสิบ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบเดียว เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห มันก็ง่ายเกินพี่ โอเค เรียบร้อย ขาดทุนยับ โอเค เกมนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะเพื่อนๆนะ ช็อกโกแลต แล้วค่อยมาเล่นแก้มือนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ